ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กับช่วงบ่ายสามโมงครึ่งใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านตอนนี้ก็แดดยังแรงอยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แดดแรงแต่ก็ลมพัดผ่านเย็นสบายค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ แล้วก็เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งของแม่ลอยมาทั้งสองตัวเลยค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วก็เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองก็เข้าที่สูตรที่สองนะคะอันเลขวิ่งของแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองนี่ อ่า ติดตามแล้วไม่ผิดหวังค่ะ มาให้เห็นกันทุกงวดนะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันได้เนาะกับแนวทางเลขวิ่ง อ่า ของแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ ค่ะเดี๋ยว อ่า ไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองไปพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะสำหรับใครที่รอแนวทางชุดดับปักหลักชุดนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงให้เนาะกับแนวทางชุดดับปักหลักชุดนี้นะคะเลขวิ่งของแม่ลอยกับเลขวิ่งสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองงวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวเอาแนวทางอันเดิมให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูกันก่อนเนาะว่ามันเข้าจริงนะคะเนี่ยเลขวิ่งของแม่ลอยก็มาทั้งสองตัวเลยนะคะ ทั้งสี่ทั้งหกเลยนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เลขวิ่งสองสูตรก็เข้าสูตรที่สองค่ะ เข้าที่หกนะคะดูเลขวิ่งของแม่ลอยก่อนเนาะเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วิ่งบนล่าง แปด กับ สาม ค่ะ เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปได้ ทั้ง ร้อยสิบหน่วยบนล่างไปได้หมดนะคะ ก็ไม่ได้ปักหลักเนาะไปได้หมดค่ะ นะคะ แต่ว่า ที่ผ่านๆมานะคะ เลขวิ่งของแม่ลอยเนี่ย ก็ไปหลักร้อยนี่คือไปประมาณ แปดครั้งนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนี่แหละค่ะ ยังไม่ถึงสิบครั้งนะคะ นะคะ เลขวิ่งของแม่ลอยเนาะ งวดนี้มันจะเป็นงวดที่แปดสิบเจ็ดแล้วนะคะ ที่แม่ลอยให้เลขวิ่งมาเนาะ แปดสิบเจ็ด งวดหลุดไปทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะคะ ก็ส่วนมาก จะ ไปได้หมดค่ะ ทั้งร้อยสิบหน่วยบนล่างนะคะ อ่าเคยไปหลักร้อยแล้วประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะคะ ยังไม่ถึงสิบครั้งนะคะ แล้วก็ ไป ข้างบนเยอะที่สุดนะคะ ก็มีลงล่างบ้างนะคะ แต่ส่วนมาก ที่ไปเยอะที่สุดก็คือจะไป สิบหน่วยข้างบนเยอะมากเลยนะคะ ก็มีลงล่าง บ้างนะคะ แต่ว่าไม่เยอะค่ะนะคะ แล้วก็เคยไปหลักร้อยแล้วประมาณ เจ็ดแปด ครั้งนะคะ ดูเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ อ่าเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองค่ะ สูตรที่หนึ่งได้ห้ากับหก สูตรที่สองได้สี่กับห้าค่ะ ห้าหกสี่นะคะ ต้องมีมาให้เห็นแน่นอนค่ะ สูตรหนึ่งกับสูตรสองนี่ก็ เอาจับคู่ประกบคู่ด้วยกันได้นะคะ ว่าจะเอาเลขวิ่งของแม่ลอยมาประกบคู่จับคู่กับเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองได้เหมือนกันนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้าน ท่านใดที่มีแนวทางเลขวิ่งนะคะ ที่มันไม่ อ่า ชนกันหรือซ้ำกันกับ ที่เราลงให้นะคะ ก็ลองเอามาจับคู่วินด้วยกันได้นะคะ เลขวิ่งของแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองค่ะ ค่ะก็เอาไปเป็นแนวทางดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเลขวิ่งของแม่ลอยแล้วก็เลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ แปด สาม ห้า หกแล้วก็สี่ ต้องมีมาให้เห็นแน่นอนค่ะในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝาก แนวทางเลขวิ่งกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับ แนวทางดับปักหลักแนวทางนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวรอ คลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงให้เนาะ ค่ะสำหรับแนวทางสิบห้าชุดบนล่างแนวทางนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลงให้ค่ะ อดใจรออีกหนึ่งวันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี พรุ่งนี้ ได้แน่นอนค่ะ ก็เอาไปเป็นแนวทางได้เช่นกันนะคะสิบห้าชุดบนล่างนะคะ แนวทางนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าทุกงวดค่ะ ยังไม่มีงวดไหนที่หลุดนะคะ ยังเดินดีต่อเนื่องอยู่นะคะ อย่างงวดวันที่สิบ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะเข้าที่สามหกกับ สองหนึ่งนะคะ อ่ะอย่างงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเช่นกันเนาะ เข้าที่สี่หกกับสี่หนึ่งนะคะ อ่ะใครรอแนวทางสิบห้าชุดบนล่างก็ รอพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาลงให้เนาะ